Code_Controller สวัสดีครับ ในวันนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนมาทำระบบส่งงานและสามารถตรวจงานได้ด้วยนะครับใน Canva AI นะครับ โดยข้อมูลทุกอย่างนะครับจะถูกบันทึกลงใน Google Sheet นะครับ และเราสามารถกดเข้าไปดูงานใน Google Sheet ได้ด้วยนะฮะ และที่สำคัญนะครับ มีหน้าแสดงการตรวจงานด้วยนะครับ เป็นสถานะนะครับ และเราสามารถไปเปลี่ยนสถานะใน Google Sheet ของเราได้ด้วยนะฮะ อย่างเช่น รอตรวจงานเราเปลี่ยนเป็นตรวจแล้วใช่ไหมครับ แล้วพอคนที่ส่งเนี่ยเขามากดเรียกดูข้อมูลจาก Google Sheet เนี่ยเขาก็จะเห็นสถานะการตรวจแล้วแบบนี้นะฮะ อันดับแรกนะฮะจะมาดู prompt กันก่อนนะครับ ซึ่ง prompt ของเรานะครับจะมีทั้งหมดดังนี้นะครับ และจะต้องมีส่วนที่เราจะต้องไปจัดการกับโค้ดฝั่ง Action Script ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนทำไปพร้อมๆกันนะฮะ อันดับแรกนะฮะผมบอกให้เขาสร้างระบบส่งและตรวจงานออนไลน์นะครับ โดยเป็นรูปแบบเว็บแอปนะฮะ แล้วก็ตั้งชื่อระบบนะครับ เนี่ยตามนี้เลยนะครับ ระบบส่งและตรวจงานออนไลน์ อี เอส โอ เอส นะครับ ซึ่งคำอะไรที่มันอยู่ในฟันหนูเนี่ยมันจะเป็นข้อความนะฮะ เราก็ตั้งตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จัดรูปหน้าจัดกรอบอะไรนะครับ แล้วก็ใช้โทนสีม่วงพาสเทล แล้วก็โทนสีม่วงอ่อนนะครับ ก็คือจะเน้นไปทางโทนม่วงนะครับ แล้วก็เก็บข้อมูลดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ข้อมูลการส่งงานนะครับ อ่า ให้เก็บชื่อสกุลของผู้ส่งงานนะครับ ลำดับเลขที่นะครับ วันที่ส่งงานนะครับ อันนี้ใช้การประทับเวลานะครับ หรือคือเป็น time stamp นะครับ จะไม่สามารถปรับได้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่องานใส่อะไรเงี้ย เพื่อนๆก็เพิ่มได้นะฮะ แล้วก็มีปุ่มสำหรับกดบันทึกข้อมูลนะครับ แต่เราต้องบอกเขาด้วยนะครับว่าเมื่อกดแล้วเนี่ยให้บันทึกข้อมูลลงใน Google Sheet นะครับ อ่า ตัว Canva AI เขาถึงจะรู้ว่าต้องบันทึกลงที่ไหนนะฮะ แล้วก็ข้อที่สามนะครับ ก็คือข้อมูลงานที่ส่งแล้วนะครับ ก็แน่นอนนะครับ เป็นหน้าเอาไว้ดูงานที่เราส่งไปแล้วเนาะนะครับ อ่า ก็จะมีการแสดงงานล่าสุดนะครับ แล้วก็สามารถดูข้อมูลงานย้อนหลังได้ แล้วก็มีปุ่มเรียกดูข้อมูลจาก Google Sheet นะครับ ก็คือเมื่อกดแล้วเนี่ย จะนำข้อมูลที่บันทึกไว้ใน Google Sheet เนี่ยมาแสดงนะฮะ จริงๆก็เป็นคล้ายๆปุ่ม Update นั่นแหละนะครับ แล้วก็สี่นะครับ มีการตรวจสอบสถานะการส่งงานได้นะครับ มีรอตรวจตรวจแล้วแล้วก็ส่งใหม่นะครับ คำตรงนี้เนี่ยถ้าเพื่อนอยากได้คำไหนก็พิมพ์บอกตรงนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ให้ไปรับข้อมูลจาก Google Sheet มาแสดงด้วยนะครับ ก็คือคำพวกนี้เนี่ยก็จะมีในฐานข้อมูลของ Google Sheet ด้วยนะครับ แต่เวลาเราพิมพ์คำเราก็ต้องพิมพ์คำให้ตามที่เราบอกเขาไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสำคัญมากเลยนะครับ โอเค แล้วก็เมื่อกดเรียกดูข้อมูลจาก Google Sheet แล้วเนี่ยนะครับ ให้ Update และตรวจสอบสถานะการส่งงานด้วยนะครับ เพราะว่าตอนส่งเนี่ยมันจะเป็นสถานะรอตรวจใช่ไหมครับ อ่า พอเราไปเปลี่ยนเป็นตรวจแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถ Update ได้นะฮะ แล้วก็มีระบบการบันทึกข้อมูลแบบถาวรนะครับ ปิดแล้วเปิดใหม่ข้อมูลยังอยู่ อันนี้เป็นการบันทึกแบบ local store นะครับ อันนี้ก็คือต้องมีอยู่นะครับ แล้วก็ข้อที่หกนะครับ เป็นข้อที่สำคัญเหมือนกันนะครับ คือระบบการบันทึกข้อมูลแบบถาวร แต่ถาวรตัวนี้จะเป็นการบันทึกแบบ Google Sheet นะฮะ ซึ่งเราจะบอกเขานะครับ คำที่จะบอกเขาก็คือตามนี้เลยนะครับ จะเปลี่ยนแค่ตัวสีแดงนะฮะ นี่นะครับ เป็นการถอดรหัสเข้ารหัสนะครับ เพื่อที่จะส่ง ข้อมูลนะครับไปยัง Apps Script นะครับ ซึ่งเราก็ต้องมีลิงก์ Apps Script ก่อนนะฮะ เนี่ยครับ เราจะเอาลิงก์ ยู อาร์ แอล Apps Script เนี่ยที่เราสร้างแล้วเนี่ยมาวางตรงนี้ ซึ่ง Apps Script ก็คือเป็นเหมือนส่วนขยายหรือโปรแกรมที่เอาไว้เชื่อมต่อระหว่าง Canva AI กับ Google Sheet อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าทั้งสองตัวนี้มันยังไม่มีสคริปต์หรือโค้ดที่ทำงานด้วยกันโดยตรงนะฮะ ก็ต้องใช้ Apps Script เป็นตัวเชื่อมนะครับ แล้วเมื่อ Canva AI นะครับสร้างโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ก็บอกให้เขาสร้างโค้ดตัว จี เอส หรือคือ Google Apps Script นะครับ เป็นโค้ดที่เราจะไปใส่ไว้ใน Apps Script น่ะ ที่มันจะทำงานด้วยกันกับโปรแกรมที่เขาสร้างน่ะ ให้สร้างมาให้เราด้วยนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเอาลิงก์จาก Google Apps Script กันนะครับ โดยอันดับแรกเราต้องมีตัว Google Sheet ของเราก่อนนะครับ เราเปิด Google Sheet หน้าใหม่ขึ้นมานะครับ นี่นะครับเป็นหน้าที่เราจะเอาไว้บันทึกข้อมูลที่เราต้องการลงไปนะครับ ผมจะตั้งชื่อมันว่าระบบส่งและตรวจงานออนไลน์นะครับ ตรงนี้ตั้งชื่ออะไรก็ได้ตามใจเพื่อนๆเลยนะครับ จากนั้นนะเรามาที่ส่วนขยายนะครับ แล้วก็มาคลิกที่ Apps Script ตรงนี้นะครับ แล้วตัว Google Sheet นะครับเขาก็จะเปิดตัวหน้าต่างของ Apps Script ออกมานะครับ เรามากดนะครับ โครงการไม่มีชื่อนะครับ เพื่อที่เราจะใส่ชื่อนะครับ เราก็กดเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนต้องการได้เลยนะฮะ แล้วก็มาคลิกที่คำว่าการทำให้ใช้งานได้สีน้ำเงินตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาคลิกจัดการการทำให้ใช้งานได้นะครับ ตรงกลางเนี่ยนะฮะ แล้วก็มาคลิกสร้างการทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็มาคลิกรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ เลือกเว็บแอปนะครับ คลิกลงไปเลยนะครับ ตรงนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ถูกแล้วนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ฮะ ชั้นเท่านั้นเนี่ย เปลี่ยนเป็นทุกคนนะครับ เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะฮะ แล้วก็กดการทำให้ใช้งานได้สีน้ำเงินตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเค เราได้โค้ดตรงนี้แล้วครับ ที่เขียนว่า ยู อาร์ แอล นะฮะ ตรงใต้คำว่าเว็บแอปนะครับ เรากดคัดลอกรัวๆได้เลยนะครับ เรากลับมาที่ prompt ของเรานะฮะ เราลบตัวสีแดงออกไปเลยนะครับ แล้วก็วางตัวลิงก์เมื่อกี้ลงไปนะครับ นี่เป็นลิงก์ของ Apps Script นะครับ ที่เชื่อมต่อกับ Google Sheet ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็คลุมดำข้อความ prompt ทั้งหมดของเราได้เลยนะฮะ แล้วเราก็กดคัดลอกนะครับ และแน่นอนครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาไปวางไว้ในตัว Canva AI นั่นเองนะฮะ วางลงไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็กดส่งนะครับ เสร็จแล้วก็รอ Canva AI เนี่ยเขา gen โค้ดให้เราก่อนนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับ ทุกครั้งที่เขา gen โค้ดเนี่ยเดี๋ยวนี้คนใช้เยอะมากนะครับ บางทีมัน gen ไม่จบเว้ยโปรแกรมมันก็มีบางปุ่มที่ใช้ไม่ติดก็ gen ใหม่กันนะฮะ โอเคพอเขา gen โปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะสร้างตัว จี เอส Code ให้เรานะครับ เนี่ยฮะโปรแกรมก็เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็โอเคใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ดูฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือจะมีตัว จี เอส Code ให้เรา นะครับ สุดท้ายก็คือจะเป็นเครื่องหมายปีกกาปิดตรงนี้นะครับ ส่วนเริ่มต้นข้างบนนะครับ เราเลื่อนขึ้นไปดูนะฮะ เริ่มต้นก็คือจะเริ่มที่คำว่าฟังก์ชันตรงนี้นะฮะ แต่ว่าเราจะก๊อปตั้งแต่ slash สองตัวตรงนี้ก็ได้นะฮะ ไม่ได้มีความหมายอะไรนะฮะ เป็นเหมือนเอาไว้อธิบายโค้ดเฉยๆนะครับ เราก็เอาเมาส์คลุมลงมาเลยนะครับ จนถึงโค้ดเครื่องหมายปีกาปิดนั่นแหละครับ ถ้า จี เอส Code ตรงนี้เพื่อนๆไม่มีถึงเครื่องหมายปีกาปิด แสดงว่ามัน gen โค้ดให้ไม่ครบนะฮะ โอเค ถ้าครบแล้วก็กดคัดลอกได้เลยนะฮะ Copy นะครับ กลับไปที่หน้า Apps Script นะครับ ตัวนี้กดเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็โค้ดที่เขามีมาให้เนี่ย เป็นฟังก์ชันเนี่ยลบทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็คลิกขวาวางตัวใหม่ลงไปเลยนะครับ ตัวที่เราเอามาจาก Canva AI ในหน้าแชทนะครับ ทีนี้มีสิ่งที่ต้องรู้นะครับในตัว Apps Script ตรงนี้ เรื่องแรกก็คือ get sheet by name ตรงนี้นะครับ แล้วมันจะตามด้วยวงเล็บแล้วก็ฟันหนูแล้วก็เป็นชื่ออะไรบางอย่างข้างในตรงนี้ครับ อย่างตัวนี้มันเป็น submission ใช่ไหมครับ ก็คือมันเป็นชื่อชีตนะครับ เราต้องคัดลอกชื่อชีตตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อชีตตรงนี้นะครับ ของเราเนี่ยนะครับ กดเปลี่ยนชื่อนะครับ ให้ตรงกันกับในโค้ดของ Apps Script นะครับ แล้วก็ enter ได้เลยนะครับ เนี่ยต้องเป็นคำคำเดียวกันนะครับ ในชื่อหน้าชีตของเรานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ spreadsheet ไอ ดี นะครับ ถ้ามันมีคำนั้นมาแล้วมันเหลือวงเล็บให้เราใส่ ไอ ดี ของเราเนี่ย มันจะเขียนบอกอยู่นะฮะว่าให้ใส่ ยู ไอ ดี นะครับ เราก็ต้องไปเอา ไอ ดี ในตัว Google Sheet เรามานะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีในโค้ดนี้ไม่มีนะครับ เราก็กดบันทึกได้เลยนะครับ โอเคนะครับ มันเป็นเหมือนการไปรับตัวไฟล์มาอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ต้องใส่ ไอ ดี ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็มากดที่การทำให้ใช้งานได้ แล้วก็จัดการการทำให้ใช้งานได้นะครับ ที่เดิมเลยนะฮะ แล้วก็มาคลิกที่รูปดินสอตรงนี้นะครับ แก้ไขนะฮะ แล้วก็เลือกเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ทุกครั้งที่มีการอัปเดตโค้ดต้องเวอร์ชันใหม่นะฮะ แล้วก็กดการทำให้ใช้งานได้สีน้ำเงินข้างล่างนะฮะ กดให้สิทธิ์เข้าถึงนะฮะ แล้วก็เลือกอีเมลของเรานะครับ อ่า มันก็เตือนเรานิดนึง แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ เรากด Advanced ได้เลยนะครับ แล้วก็กด go to ชื่อชีตเราเนี่ยแหละนะฮะ แล้วก็ลงมา Approve นะครับ อนุญาตให้ Apps Script เนี่ยมันสามารถเข้าไปจัดการกับ Google Sheet เราได้นะฮะ เสร็จแล้วฮะ ตัวนี้ไม่ต้องไปก๊อปโค้ดอะไรทั้งนั้นนะฮะ เรากดเสร็จสิ้นไปเลยนะครับ โค้ดใน Apps Script อัปเดตเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมจะเปิด สอง หน้าจอเทียบใส่กันนะฮะ โอเคนะครับ เนี่ยหน้าส่งงานในตัว Canva AI นะครับ ผมจะกรอกข้อมูลให้เสร็จนะฮะ กรอกชื่อกรอกเลขที่แล้วก็กรอกชื่อเรื่องนะ สมมุติว่าเราส่งงานเป็นหนังสั้นให้ครูเรานะครับ สมมุติว่าครูสั่งว่าไปทำหนังสั้นแล้วลง YouTube แล้วลิงก์ส่งครูนะครับ สมมุติว่าทำเสร็จแล้วอ่าเป็นเรื่องนี้นะครับ ผมก๊อปลิงก์ YouTube ตัวนี้นะครับ เพื่อส่งครูนะครับ ผมเอามาวางในตัวช่องแนบลิงก์งานตรงนี้นะฮะ นี่แล้วก็หมายเหตุตรงนี้ผมก็จะใส่ชื่อกลุ่มกับชื่อครูที่จะส่งนะครับกลุ่มมังกรทองส่งคุณครูวันนะฮะแล้วก็กดบันทึกข้อมูลตรงนี้นะครับ ถ้าโหลดนาแสดงว่าถูกแล้วนะครับอ่าเห็นฝั่งขวาไหมครับว่า ตัวข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมันไปเด้งขึ้นใน Google Sheet แล้วนะครับ นี่รวมถึงหัวข้อเขาก็สร้างให้เราด้วยนะครับ ในหน้า Google Sheet ตัวนี้เพื่อนๆปรับสีปรับอะไรได้เลยนะฮะ เรากดดู ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ งานที่ส่งมาได้เลยนะครับเนี่ยมันก็จะโชว์อย่างนี้เลย ถ้าเป็น YouTube นะครับ ถ้าเป็นลิงก์อื่นก็กดเข้าไปดูได้นะฮะ ทีนี้มาดูหน้าที่สองนะครับ ข้อมูลงานที่ส่งแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มีข้อมูลของคนที่ส่งทุกอย่าง แล้วก็สถานะคือรอตรวจ ซึ่งตรงกันกับใน Google Sheet ตรงนี้ ผมจะเปลี่ยนเป็นว่าตรวจแล้วเห็นไหมครับ แล้วเราก็กดเรียกดูข้อมูลใน Canva AI ใหม่นะครับ ข้อมูลถูกดึงมาใหม่ เป็นตรวจแล้วแล้วก็เปลี่ยนสีให้เราด้วยนะฮะ โอ้โห ดีมากๆเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ลองเปลี่ยนสถานะเป็นส่งใหม่นะครับ แล้วก็กดเรียกดูข้อมูลใหม่นะครับ อ่า เห็นไหมฮะ สถานะก็จะเป็นคำว่าส่งใหม่นะครับ ซึ่งเรากำหนดไว้สามคำใน Canva AI ไง จำได้ไหมฮะ ใน prompt มันนะครับ โอเค แบบนี้คือเรียบร้อยแล้ว เรากดใช้ในดีไซน์ได้เลยนะฮะ ไม่มีตัวเว็บไซต์ให้เลือกใช่ไหมครับ เราก็กด Presentation ได้เลยนะฮะ พอเปิดมาแล้วมันจะถูกเปิดในเทมเพลตของ Presentation เห็นไหมฮะ ตรงนี้ไม่มีคำว่าเผยแพร่เว็บไซต์เลย ทีนี้เราจะมาแก้กัน แก้ง่ายมากนะฮะ ผมบอกเลย เปิด Canva หน้าใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ No สน No care ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เนี่ยครับ ปกติ Canva AI มันจะเอาเทมเพลตตรงนี้มาใช้ให้เรา ซึ่งบางทีมันไปหยิบตัว Presentation มา เรามาเปิดตัวเว็บไซต์สร้างใหม่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะสร้างหน้าเปล่าของเว็บไซต์ของ Canva ขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ามีคำว่าเผยแพร่เว็บไซต์ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค นี่นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถขยับได้เคลื่อนได้นะที่จริงนะ จากหน้า Presentation นะครับ อ่า เราก็คลิกขวานะครับ แล้วก็คัดลอกเลยนะครับ แล้วก็มาที่หน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วก็กดวางได้เลยนะครับ ตัวโปรแกรมที่เราสร้างก็จะถูกวางลงตรงนี้เลยนะฮะ เราตั้งชื่องานเราให้เสร็จนะครับ นี่นะ ลองกดเผยแพร่เว็บไซต์ใหม่ดูนะฮะ อ่า เห็นไหมฮะ ถ้ามีรูปโน้ตบุ๊กกับโทรศัพท์แบบนี้คือสำเร็จแล้วนะครับ เปิดได้ทั้งสองแพลตฟอร์มนะครับ กดดูก็ได้นะฮะ กดดูตรงนี้นะครับ เห็นไหม มีทั้งสองรูปแบบให้ดูเลยนะครับ เป็นตัวอย่างนะฮะ โอเค ทีนี้ถ้าเกิดมันเล็กไปเราขยายได้นะฮะ ตัวนี้เนี่ย เออ นี่คือข้อดีอย่างหนึ่งของ Canva เลยนะฮะ อ่ะ มากดเผยแพร่เว็บไซต์กันนะฮะ แล้วก็กดเผยแพร่เว็บไซต์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็รอมันเผยแพร่นะครับ สักครู่ ผู้แตกแบบนี้คือเสร็จแล้วนะครับ โอเค มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ ลิงก์ตรงนี้คัดลอกแล้วก็ส่งให้คนที่จะส่งงานให้เราได้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเว็บไซต์กันนะฮะ นี่ระบบส่งและตรวจงานออนไลน์ อี เอส โอ เอส นะฮะ เราตั้งชื่อเองนะฮะ สมมุติว่าเขาได้ลิงก์ไปแล้วนะครับ เขาก็กรอกชื่อเขาเองนะครับ อ่า เด็กชายอะไรเลขที่เท่าไหร่ หรือว่าถ้าเป็นพนักงานไปแล้วก็มาเปลี่ยนหัวเรื่องใน prompt เอาละฮะ อ่า สมมุติว่าครั้งนี้นะครับ ครูสั่งให้นักเรียนไปสร้างเกมใน SafeQuiz นะฮะ แล้วก็ลิงก์มาส่งครูเนาะ นักเรียนก็กดแชร์ลิงก์แล้วก็คัดลอกลิงก์ของ SafeQuiz นะครับ เอามากรอกลงตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยผมแนะนำมากๆเลยนะครับ เพราะว่า เราไม่ต้องไปแบกรับไฟล์เองไฟล์รูปภาพไฟล์เอกสารอะไรนะครับ เออเขาสร้างไฟล์ของเขาแล้วเขาก็เอาลิงก์มาส่งเราดีกว่านะครับ แบบนี้ง่ายกว่าถ้าจะทำระบบส่งงานนะฮะเสร็จแล้วกดบันทึกให้เรียบร้อยนะครับ อ่าข้อมูลก็จะมาขึ้นในตัว Google Sheet แบบนี้เลยนะครับเนี่ยเราก็คลิกเพื่อเปิดดูก็ได้นะครับ อ่าสถานะส่งขั้นแรกจะขึ้นไปรอตรวจนะครับอ่ามาดูกันนะฮะอ่าทีนี้มาดูข้อมูลที่ส่งแล้วนะครับอ่ามีแต่งานใหม่งานเก่าหายไปไหน เราก็กดเรียกดูข้อมูลได้เลยนะฮะ แล้วถ้าเราอยู่หลังบ้านเราไม่อยากให้งานเก่าโผล่ขึ้นมา แน่นอนครับเราก็ก๊อปงานเก่าออกไปไว้ในชีตอื่นก็ได้นะฮะ แล้วก็สามารถกดดูงานนะตรงนี้ก็ได้นะฮะเนี่ยมีปุ่มดูงานด้วยดีมากๆเลยนะฮะ อ่าเห็นไหมฮะลิงก์ก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ อ่าสถานะตรงนี้อย่างที่บอกนะครับ เรามาเปลี่ยนได้นะครับ รอตรวจเปลี่ยนเป็นตรวจแล้วนะครับ แล้วก็ให้คนที่ใช้งานเนี่ยกด เรียกดูข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการอัปเดตเนาะ อ่าเห็นไหมฮะสถานะเปลี่ยนเป็นตรวจแล้วนะ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในครั้งนี้ครับ ระบบส่งและตรวจงานออนไลน์เนี่ยผมชอบมากๆเลยนะทำเองแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเอาไปใช้จริงได้ดีมากๆเลยนะครับ เพื่อนก็ไปลองทำกันดูนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาแล้ว สวัสดีครับ